ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้พัสดุนะครับจาก เคอรี่นะครับขอปิดที่อยู่นิดนึงส่งมาในชื่อ MalakaiCatGame นะครับไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านี่นะครับขอปิดนิดนึง คือ เป็นพัสดุจากเคอรี่นะครับผมก็สงสัยเอ๊ะผมไม่ได้สั่งอะไรนี่แล้วอะไรส่งมานะครับผมก็เลยเปิดดูข้างในเนี่ยเปิดออกมานะครับปึ๊บก็จะเจอกับซองซองหนึ่งที่เป็นซองแบบนี้นี่นะครับ นี่ครับซองนี้ขอปิดที่อยู่นะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมเป็นซองจาก Lazada นะครับแล้วก็ที่อยู่บนนี้นะครับในซองที่อยู่ในซองนี้อีกทีหนึ่งนะครับ มันไม่ได้จาหน้าซองถึงผมนะครับมันจาหน้าซองถึงใครสักคนหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมแล้วพอผมจะเปิดดูนะครับปรากฏว่า ข้างในเว้ย ไม่มีอะไรเลย เอาเลยครับตอนนี้สงสัยแล้วว่าเอ๊ะแล้วเขาส่งมาทำไม เนี่ย เขาส่งมาทำไมแล้วผมก็เลยแบบงั้นเราก็ต้องติดต่อกับคนที่ส่งมาเพื่อจะรู้ว่าเขาส่งมาทำไมผมก็โทรกลับไปที่เบอร์คนส่งคนนี้ปรากฏว่าเบอร์นี้ติดต่อไม่ได้นะครับก็คือเหมือนเป็นเบอร์ปลอมอะนะครับแล้วจากนั้นก็งั้นเราก็โทรไปที่ซองข้างในสิว่าเจ้าของซองข้างในเนี่ยคือใครนะครับก็เลยโทรไปอีกปรากฏว่าฝากหมายเลขโทรกลับเอาละครับตอนนี้สงสัยแล้วนะครับว่าไอ้ซองเจ้าสองซองนี้ที่มันใส่ซ้อนกันมาเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมไม่สามารถหาที่มาที่ไปได้นะครับก็เลยถ่ายคลิปนี้เป็นหลักฐานไว้ก่อนนะครับเพื่ออยู่ดีๆมีคนมาตามของหายแล้วเจ้าเวรเจ้ากรรมมาตกถึงผมนะครับบอกเลยว่าคลิปนี้จะเป็นหลักฐานนะครับว่าเฮ้ยผมไม่ได้ของนะเว้ยไอ้ของข้างในเนี่ยท่านผู้ชมไอ้ที่มันบอกว่าเป็นสมาร์ทวอทช์เนี่ยราคา600กว่าบาทเนี่ยผมไม่ได้นะเว้ยผมไม่ได้ไม่มีอะไรในซองนี้อันนี้เป็นหลักฐานนะครับท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมคิดว่าเขาส่งมาทำไมนะครับสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลยนะครับผมสงสัยหรือว่าคนที่ส่งหรือว่าคนที่ส่งไอ้เจ้าสิ่งนี้มานะครับแล้วเห็นคลิปนี้นะครับก็อธิบายไว้ใต้คลิปนี้นะสงสัยเหมือนกันว่าส่งมาทำไมวะปะโท